สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูนุชอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้อะไรกันไปคะเด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับโทรทัศน์ใช่ไหมคะโทรทัศน์แล้วก็ยังเรียนรู้ถึงวิธีการใช้งานใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูนุชจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์มือถือเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่สามารถพกพาไปได้ทุกที่เลยนะคะ และโทรศัพท์มือถือก็ยังเป็นเครื่องมือสื่อสารติดต่อพูดคุยกันแต่เอ๊ะโทรศัพท์มือถือเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ ได้ยินเด็กตอบว่าเอาไว้เล่นเกม ถูกต้องค่ะแต่ยังมีประโยชน์อีกนะคะ เอาไว้เรียนออนไลน์ใช่แล้วค่ะนอกจากเล่นเกมแล้วเรียนออนไลน์แล้วยังใช้ประโยชน์อะไรกันได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
โทรศัพท์มือถือใช้ในการติดต่อสื่อสารพูดคุยหากันนะคะ อยากรู้อะไรเราก็สามารถโทรหากันได้เลยนะคะ โทรศัพท์มือถือใช้ในการแชท สื่อสารหากัน พิมพ์ ข้อความโต้ตอบหากันนะคะ โทรศัพท์ยังใช้ในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบันนี้นะคะเด็กๆ นอกจากนี้โทรศัพท์มือถือยังใช้ในการค้นคว้าหาความรู้หาข้อมูลต่างๆใน Google YouTube นะคะ และยังใช้ในความบันเทิงก็คือดูหนังฟังเพลง และที่นิยมมากก็คือเล่นเกมนะคะ แต่เล่นมากไม่ดีนะคะ และสิ่งสำคัญที่เด็กใช้ณปัจจุบันนี้ก็คือใช้ในการเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งณตอนนี้เด็กๆบางคนก็ยังใช้โทรศัพท์มือถือในการเรียนออนไลน์อยู่ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างยกมาให้เด็กดูนะคะ ว่าโทรศัพท์มือถือสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งความจริงแล้วเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะ เรารู้เกี่ยวกับโทรศัพท์ทำอะไรได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องรู้จักข้อควรระวังหรือว่าโทษถ้าเราใช้มือถือไม่ถูกวิธีนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ โทรศัพท์มือถือมีประโยชน์แต่ก็มีโทษเช่นกันนะคะ ถ้าเรากลายเป็นเด็กติดโทรศัพท์มือถือหรือเล่นโทรศัพท์มือถือมาก ก็จะทำให้เราปวดหัวปวดตา อารมณ์หงุดหงิดง่าย ขี้โมโหและปวดมืออีกด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังไม่ได้อ่านหนังสือ ยังไม่ได้ทำการบ้าน และยังไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะคะ และไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เอาละค่ะเรามาดูอาชีพที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์กันนะคะ มีอะไรกันบ้างคะเด็กๆรู้ไหมคะพนักงาน call center นั่นเองค่ะ และก็ยังมีอาชีพที่เกี่ยวข้อง กับโทรศัพท์ก็คือคนขายโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ แล้วก็คนซ่อมโทรศัพท์มือถือกันนะคะ